อาจารย์อารักษ์มองยังไงครับตรงนี้
ครับ
ครับ
คือผมมองคำถามจากที่พี่บ๊วยพูดเมื่อสักครู่เนี่ยครับว่าเอ๊ะทำไมเราพูดไปตั้งนานแล้วใช่ไหมครับ
อืม ใช่ครับ
แล้วทำไมภาครัฐณวันนี้ภาครัฐก็ยังถือว่าไม่ทำอะไรนะครับ
ไม่ทำอะไรเลย
เพียงแต่ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยมาสนับสนุนให้มันมีการตั้ง
อืม
AMC เฉยๆนะครับ
ครับ
คำถามก็คือไอ้คำตอบก็คือก็พวกเราเป็นเอกชนไงพี่
อืม
พวกเราเป็นเอกชนเราคิดแบบเอกชนเราก็เลยคิดว่าไอ้ปัญหาที่มันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยกับลูกหนี้ต่างๆที่มันเกิดขึ้นตั้งเยอะแยะเนี่ยนะครับท้ายที่สุดเนี่ยมันควรจะจัดการอย่างไร
ครับ อืม อือฮึ ใช่ครับ
การจัดการที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการจัดการแบบรวมศูนย์ก็คือซื้อหนี้เสียมาบริหารจัดการซึ่งก็คือ AMC ดังนั้นเนี่ยเราถึงแนะนำภาครัฐให้ตั้ง AMC กลางขึ้นมาเพื่อที่จะเอาหนี้ต่างๆเหล่านี้ไปรวมศูนย์และจะได้บริหารจัดการให้มันเบ็ดเสร็จทีเดียวนะครับ
อืม ฮะ ครับ อืม ใช่ ครับ
เพราะอย่างวันนี้เนี่ยสิ่งที่ DR BIZ ก็ดีที่แบงก์ชาติทำอยู่หรือปรับปรุงโครงสร้างหนี้ที่แบงก์ชาติทำอยู่เนี่ยมันไม่สามารถที่จะ
อืม
เบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้นะครับเพราะว่ามันยังต้อง honor เจ้าหนี้ทั้งหมดอยู่
ใช่
นะหมายความว่ามีเจ้าหนี้บางรายไม่โอเคในแผนนั้นแผนมันก็เดินไม่ได้ครับเพราะแบงก์ชาติไม่ได้มีอำนาจ
ครับ อืมก็เดินไม่ได้ ครับ
ไปบีบคอไปเค้นคอไปเป็นมาเฟียที่จะบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณไม่ให้ความร่วมมือเดี๋ยวต่อไปคุณอย่ามาขออะไรแบงก์ชาตินะผมไม่ผ่อนปรนให้นะนู่นนี่ไปอะไรไป
อืม อืม เออ อืม ครับ อืม
มันไม่ได้มีมาตรการแบบนั้นซึ่งแบงก์ชาติปัจจุบันก็ไม่ทำแน่ๆนะครับเพราะว่าเขาก็ถือว่าเขาเป็นนโยบายนู่นนี่ไป
อะฮะ ครับ อา อืม
ดังนั้นเนี่ยเราจึงเห็นว่าการ ภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นตั้ง2ปีแล้วเนี่ยมันก่อให้เกิด
อืม
NPL ทั้งเทียมทั้งแท้มากมายก่ายกองเลย
ครับ ใช่
แท้คืออะไรคือหมดสิทธิ์ปรับโครงสร้างหนี้เจ๊งจริงๆปิดจริงๆเจ๊งจริงเจ็บจริงนะครับไปจริง
อืม อืม ครับ อืม
อีกอันนึงคือเจ๊งเทียมแปลว่าอะไรแปลว่าจริงๆอ่ะมันคือเจ๊งแต่ว่าโดยกลไกที่รัฐ
อืม อืม
ที่แบงก์ชาติเอื้อนะครับให้แบงก์ต่างๆเนี่ยมันก็หลอกกันไปครับหลอกกันไปก็คือหลอกเหมือนว่าไม่เจ๊งเช่นปรับโครงสร้างหนี้แล้วจ่าย
เออ ครับ อืม
1% แทนที่ไปจ่าย 5-6% อะไรแบบนี้นะครับ
อา ครับ
หรือผ่อนต้นหรือเอาเงินมาผ่อนต้นก่อนดอกเบี้ยตั้งพักอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ อืม อืม
หรือแม้กระทั่งบางทีอาจจะจ่ายน้อยๆก่อนซะด้วยซ้ำโน่นนี่ไปเนี่ย
ครับ อืม
ไอ้แบบนี้คือจริงๆอ่ะเจ๊งอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าในเวลานี้ยังมีเขาเรียกว่ายังมี
อะฮะ
ความหวังอยู่บ้างอีกสักปี2 ปีเดี๋ยวเผื่อมันดีขึ้นนะครับอันนั้นก็ถูลู่ถูกังกันไปดังนั้นเนี่ยยอด
ใช่ ครับ อืม
NPL ที่มันขึ้นมาในระบบรายงานของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย เราถึงเชื่อถือไม่ได้เพราะหลายตัวมาจากการปรับโครงสร้างหนี้ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ไหวจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยเราไม่เห็นภาพที่แท้จริงว่าจริงๆมันเป็นเท่าไหร่แล้วตัวที่เป็น
ครับ อา ครับ อืม ครับ อืม
ปรับปรุงแล้วเท่าไหร่และปรับปรุงไม่ได้เท่าไหร่เนี่ยมันต้องมองภาพนี้พอไปมองภาพแบบว่ามี
ครับ ใช่
NPL จริงๆเท่าไหร่มันเลยเกิดภาพหลอกนะครับ
อืม
รัฐบาลก็ happy โอ้คราวนี้ดีนะฮะหนี้เสียขึ้นน้อยนะนี่ขนาดอย่างนี้นะเปล่าพี่มันตายกับหมดแล้วแต่คุณปรับโครงสร้างหนี้หมดนะฮะหรือตายจริงหมดอย่างเงี้ย
ครับ อา ใช่ใช่ ใช่ ใช่ อืม
World Bank ให้สัมภาษณ์เร็วๆนี้ใช่ไหมครับว่ามีคนจนเพิ่มขึ้น 160,000 คน นะจากโควิดครั้งนี้พี่เชื่อเหรอครับว่าตัวเลขจริง
ใช่ครับ อืม
มันเป็นไปไม่ได้
<laughs>
เป็นไปไม่ได้หรอกครับนะครับคนที่มีเขาเรียกว่าแรงเขาเรียกว่าการว่างงานแอบแฝงมีเต็มไปหมดเลยเพราะว่าพี่อย่าลืมนะครับว่าโดย
ใช่ เออ เออ ครับ อืม
definition ของการว่างงานเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าใน1สัปดาห์มีงานทำ1ชั่วโมง1 ชั่วโมงนะฮะ
ถือว่าไม่ว่างงานถือว่าไม่ว่างงาน
ใน1 สัปดาห์ถือว่าไม่ว่างงานดังนั้นเนี่ยอีก7 วันโทษอีก7 ชั่วโมงต่อวันนะฮะแล้วคูณอีกกี่วันล่ะครับ
<chuckles> ครับ เออ ครับ อืม
อีก4วันที่เหลือเนี่ยคูณ8 ชั่วโมงอ่ะนะอีก 20
อืม ครับ เออ
อีก30กว่าชั่วโมงเนี่ยที่คุณว่างอยู่ในแต่ละ1 สัปดาห์เนี่ยนะครับคือ8 5 40ใช่ไหมฮะลบ 1ก็ 39อ่ะอีก 39ชั่วโมงที่คุณว่างนี่คือการว่างงานแอบแฝงคือเราไม่สามารถจะ
ครับ อืม อืม ครับเออ ฮะ อา
generate รายได้ generate income ของเราได้ใน39ชั่วโมงต่อวัน
อืม อืม ครับ
ในเวลาทำงาน5 วันอย่างเงี้ยได้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขที่ได้มาหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันเป็นตัวเลขที่มันถูกเขาเรียกว่ามันถูก
ต่อ สัปดาห์ครับอะฮะ อืม
definition ถูกนิยามมาแล้วว่าให้มันเป็นแบบนี้
อืม อืม
แล้วก็ฉวยโอกาสใช้นิยามให้เกิดผลว่ามันไม่ได้เสียหายมากอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นตัว
ครับ อืม อืม ก็คือมันเป็นข้อมูลลวงโลกข้อมูลพรางตาข้อมูลที่มันบิดเบือนไปจากความเป็นจริงอ่าฮะ
ครับ
ครับ
ใช่ข้อมูลที่ตามความเข้าใจของคนทั่วไปกับข้อมูลที่โดยความหมายนิยามของตัวเลขสถิติมันไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ อืม อืม ครับใช่
คือเราเข้าใจผิดพูดง่าย
<laughs> เอาพวกเราเข้าใจผิด
เราเข้าใจผิดในสาระสำคัญถ้าเป็นผู้บริหารชุดนี้เขาก็จะบอกว่าคุณเข้าใจผิด
<chuckles> ครับ เออ
คุณก็ต้องไปดูก่อนสิมันมีนิยามยังไงมาเล่นเข้าใจแบบนี้แล้วมาโทษผมว่าผมเอาตัวเลขหลอกเนี่ยเขาก็จะโทษเราแบบนี้
<chuckles> อ่า เออ ใช่ใช่ใช่เราก็ไม่ได้ว่าเขาเออ <chuckles> ครับ
ก็เหมือนลอตเตอรี่แพงอะครับใช่ไหมฮะเหมือนลอตเตอรี่แพงอะพี่บ๊วยเห็นไปถามผู้นำท่านหนึ่งผู้นำบอก
ครับ <chuckles>
อ้าวก็ไปซื้อทำไมเล่า มันขายแพงก็อย่าไปซื้อแก้ง่ายดีตกลงกูผิด
เออ เออ อ่าฮะ
กูซื้อแพงกูผิด
เออกูผิดกูผิดเออ <chuckles> ครับ
นี่มันคือเขาเรียกแนวคิดหรืออะไรที่ไม่รับผิดชอบไงครับ
อืม อืมครับ
ไม่รับผิดชอบต่อสังคมไม่รับผิดชอบต่อพับลิกต่อสาธารณะต่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็คือก็โบยว่าเป็นความผิดของคนซื้อทั้งที่คนขายเขาขายเกินราคาถูกไหมพี่
อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ อ่าใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเช่นเดียวกันครับเพราะตัวเลขต่างๆที่เราถึงว่าเวลาที่เราแก้ปัญหาเขาก็จะแก้ปัญหาจากตัวเลขที่เขามีอยู่แล้วเขาก็คิดว่ามันไม่ได้มีปัญหามากนะครับ
อ่าฮะ อืม ครับ
ก็ยกตัวอย่างง่ายๆที่สมาคมภัตตาคารไปเจอรัฐมนตรีคลังนะครับรัฐมนตรีคลังบอกนี่คุณรู้ไหมเนี่ยรัฐบาลอนุมัติ
อืม
สินเชื่อช่วยตั้งเยอะแยะ
อืม
นายกเขาก็บอกว่ารู้แต่มันเข้าไม่ถึงเลยไง
อ่า ครับใช่ใช่
ทำไมจะไม่รู้ว่ามันมีเยอะแต่ไอ้ที่คุณบอกมีเยอะเนี่ยมันเข้าไม่ถึงเลย
เออ ครับ อืม
มันไม่สามารถที่จะกู้เงินออกมาทำอะไรพวกนี้ได้ผมว่าตรงนี้ครับคือปัญหาที่แท้จริงที่ตอบโจทย์ตรงนี้ว่า
ฮะ อืม ครับ
หลังจากที่มันมีนโยบายอะไรออกมาแล้วหรืออะไรต่างๆเนี่ยเรามองเห็นครับว่าปัญหามันเกิดขึ้นแล้วเราก็มองเห็นค่อนข้างชัดมาตั้งแต่ต้นเพียงแต่ว่าการขยับของภาครัฐเนี่ยนะครับควรจะขยับเพื่อผลประโยชน์เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ช่วยเหลือประชาชนทั่วๆไปแต่ไม่ใช่มาขยับแล้วไปเขาเรียกว่าไปสนับสนุนให้เอกชนตั้ง
อืม ใช่ อ่า อืม ครับ อืม
AMC
อ่าฮะ
อันนี้เนี่ยมันคือการที่สนับสนุนให้เอกชนเนี่ยหาประโยชน์นะครับ
อืม
จากลูกหนี้นะครับเพราะอะไรครับเพราะวันนี้มันชัดเจนมากครับพี่การขายหนี้ออกมาอย่างที่พี่สุรชัยเกริ่นเนี่ยมันขายออกมาตลอดนะครับ
ครับ อืม อืม อ่าฮะ ครับ
ครับขายออกมาตลอดไม่ว่าจะเป็นหนี้วันนี้เนี่ยลงมาขายหนี้ระดับเขาเรียกว่าระดับลูกค้ารายย่อยนะครับเขาเรียกสินเชื่อส่วนบุคคล
อืม อืม อืม
non bank ส่วนบุคคลซึ่งมีการซื้อขายออกมาเยอะและทำกำไรให้กับบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเยอะมากๆเลย
อืม ครับ อ่า
นะครับการขายในระดับ corporate แล้วก็มีแบมใช่ไหมฮะมีแบม
ครับใช่
เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็มีอีกหลายบริษัทเลยที่ก็ทำชัยยงชัยโยนู่นนี่ไปทำหมดนะครับ
ใช่ เออ อืม อ่าฮะ
JMT ซึ่งแยกมาจาก JMart ก็โตมาจากการซื้อหนี้ของ AEON ธนทรัพย์นะเข้ามาบริหารจัดการซื้อมาในราคาถูกแล้วก็มาเรียกเก็บตังค์มานู่นมานี่ไปก็ได้กำไรก็กำไรปีนึงก็
ครับ อืม อ่า
400-500 ล้านอย่างเงี้ยเป็นต้นนะมันก็คืออะไรที่ลูกหนี้เนี่ยก็จะต้องจ่ายคืนเพื่อเป็นผลกำไรให้กับเขานะเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจแบบนี้เนี่ยณวันนี้เนี่ยถ้ารัฐไม่ทำอะไรธุรกิจเหล่านี้จะเฟื่องฟูมาก
อ่า ครับ อืม อืม ครับ อ่าใช่
นักวิเคราะห์จากหลายๆเฮาส์เลยครับบอกว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการซื้อหนี้เนี่ยมีแนวโน้มการเจริญเติบโตมากมายก็เพราะว่าแนวโน้มมันเห็นชัดเจนว่า
ครับ อืม อืม
NPL หรือว่าหนี้เสียจะเกิดขึ้นในระบบเยอะแล้วก็พวกรายใหญ่ๆเขา
ครับ
offload ได้เขาไม่สนใจเดี๋ยวเอามาเป็นภาระเขาก็ offload ให้บริษัทต่างๆเหล่านี้มาเก็บหนี้แทนครับ
อืม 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 ครับเดิมทีเดียวเนี่ยก็ offload อย่าง offload อย่างที่อาจารย์อารักษ์ประเมินแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแบงก์มันไม่แล้วแบงก์อาจจะมองว่าเฮ้ยอันนี้เสียโอกาสงั้นมาฮั้วกันดีกว่ามาลงขันกันตั้งบริษัทดีกว่า ทางแบงก์ก็เทหนี้เน่าไปให้บริษัทที่ร่วมทุนกันเอาไปฟอกหนี้ใหม่แล้วก็ฟันกำไรร่วมกันอันนี้มันคือเลือดเนื้อและชีวิตของลูกหนี้แท้ๆเลยนะอาจารย์คือเลือดเนื้อชีวิตของลูกหนี้ที่ถูกเอาไปหล่อเลี้ยงกิจการที่แบงก์และก็บริษัทรับจ้างทวงหนี้สมคบกันตั้งโดยที่
ครับ ใช่ ครับใช่ครับ อืม ครับ อืม
มีหน่วยงานรัฐภาครัฐเนี่ยรู้เห็นเป็นใจสนับสนุนซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าสลดหดหู่ใจมากเลยนะเออ เราก็ไม่รู้ว่า
คือจริงๆมันไม่ควรเกิด <laughs> มันไม่ควรเกิดครับ
ครับ อ่าฮะ
แต่เพราะอะไรที่ผมบอกไม่ควรเกิดเพราะโอเคพวกแบงก์เขาก็จะเถียงนะครับว่าเอ้า
เออ ครับ
หนี้พวกที่เป็นคนที่ขายหนี้ก่อน เขาปล่อย100แน่นอนอ่ะเขาเอาไปขายต่อให้บริษัทเก็บตังค์พวกนี้ประมาณสักไม่เกิน20กันแล้วกันนะครับ
อืม อืม ครับ อ่าอ่า
เขาก็จะอ้างกับเราบอกเฮ้ยเขาขาดทุนแล้วอ่ะ80นะครับ
ครับอืม
คนที่ซื้อไป20เขาจะได้กำไรสัก20เป็น40เขากำไร 100% ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ก็มีลูกหนี้ได้ประโยชน์ตั้งเยอะอะไรเงี้ยนะฮะเนี่ยเขาก็จะอ้างในแบบนี้นะครับแต่เพียงแต่ว่ามุมมันไม่ควรจะเกิดลักษณะแบบนี้
อืม อืม อ่าอ่าอ่า ครับ เออ
นะครับเพราะว่าการเก็บหนี้ในลักษณะดังกล่าวเนี่ยมันเป็นการเก็บหนี้ที่เรียกว่าเป็นการปัดกวาดรอบสุดท้ายครับคือเขาไม่แคร์ลูกหนี้ไม่ต้องการให้ลูกหนี้กลับมามีชีวิตเป็นปกติได้นะครับพวกนี้เขาไม่สนใจเขาเก็บได้เขาเรียกไปก็เรียกไปเพราะฉะนั้น
ครับ อืม ใช่ เออ ครับ อืม
มันเจตนาของการ ทำ AMC เนี่ยมันเจตนาคนละแบบ
อืม
เจตนาที่เอกชนทำก็คือ offload ทิ้ง ไอ้คนที่ซื้อไปแล้วก็ไปจัดการบี้ไล่บี้ลูกหนี้เอานะครับโดยที่ไม่สนหรอกว่ามีใครเป็นอะไรเป็นยังไงนะครับเพราะเขาจะไม่สนหรอกประกอบอาชีพอะไรครอบครัวเป็นยังไงนู่นนี่ไป
อืม ครับ ใช่ใช่ เออเออ
แต่ National AMC ที่เราบอกเนี่ยเราบอกว่า
ครับ
วิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นถาวรมันเป็นเกิดขึ้นที่แล้วมันสามารถจะทายในอนาคตได้ว่ามันจะ
อืม อืม
recover ภายในเท่าไหร่นะครับเลวร้ายที่สุดก็
ใช่
recover ภายใน5ปีดังนั้นเนี่ย5ปีเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นเอกชนเขาปล่อยตายเขาไม่รอ5ปีแต่เราเป็นภาครัฐเรามีหน้าที่ดูแลประชาชน
อื มฮะ
ให้อยู่ดีกินดีให้มีความสุขไม่ใช่หรือดังนั้นเนี่ยเราถึงบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นรัฐ
อืม ใช่ใช่
ถ้ายอมรับ5ปีรัฐก็ควรที่จะ5ปีเนี่ยมีเขาเรียกว่ามี
อืม
ออกซิเจนหายใจให้กับลูกหนี้ที่มีปัญหาเพื่อหวังว่าแทนที่จะตายหมดนะครับ 50รายนะครับ
อืม ครับ อืม อืม
50รายอีก5ปีอาจจะตายจริงๆแค่20การช่วยเหลือ30ให้อยู่รอดไปจนถึงปีที่ 5แล้วไปต่อได้มันน่าจะดีกว่าปล่อยให้50รายตายวันนี้ไม่ใช่หรือนะครับเนี่ยคือเจตนาที่เป็นที่มาที่เราบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็ควรจะตั้ง
ครับ อืม ครับ ใช่ใช่
National AMC ขึ้นมาถ้าเราเห็นว่า
อืม อืม
มันเป็นอะไรที่มันยังมีแสงสว่างปลายอุโมงค์มันเห็นอนาคตชัดเจนเพียงแต่ภาวะแบบนี้มันเป็นอะไรที่มันไปแบบนี้
อืม
แบบเดิมไม่ได้
ใช่
มันก็มีตัวชะลอไว้ซึ่งแนวทางอันหนึ่งที่รัฐทำมาก็พอได้แหละคืออย่างน้อยก็คิดดีก็คือการโกดังพักหนี้นะครับก็คือตีทรัพย์ชำระหนี้ไปแล้วก็ซื้อคืนใน 5ปี7ปีอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยแต่บังเอิญรัฐมองไม่ครบทุกมุมไงครับ
ครับ อืม อืม ครับ อืม ฮะ ครับ
รัฐมองไม่ครบทุกมุมรัฐไม่ได้มองว่าทรัพย์สินที่มีอยู่แน่นอนมีแต่ไม่ได้มีเจ้าหนี้รายเดียว
อืม อืม ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐไม่ได้เผื่อการขายทรัพย์สินเข้าไปแล้วเจ้าหนี้รายอื่นเนี่ยจะเอาอะไรกินถูกไหมครับนี่เราก็เลยต่อยอดไอ้โกดังพักหนี้นั่นแหละถูกแต่ต้องทำเป็นโกดัง AMC ด้วยนะครับเพื่อจะแก้ปัญหาให้เบ็ดเสร็จทั้งหมดครับ
ใช่ อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ